สักเรื่องหน่อยสักเรื่อง
วันนี้ไม่ถึงแน่
อืม
ต้องรู้ต้องรู้เอาแต่
อามา อามา
ไหนดูหน่อย
เธอก็ให้อา
อ้าว
ใช่ปะเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เชื่อเชื้อจงเจริญเว้ยเราจะเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆเพื่อน
อ๋อ งานบวชเหรอ
เฉย
เดี๋ยวก็มัดย้อมเดี๋ยวก็เสื้อเชิ้ต
อ๋อกลับกี่โมงอ่ะ
เราไม่ได้เลย ไม่รู้
ไหนขอดูการแต่งตัวหน่อยสิ อ๋อ กินนิดนึงเหรอ
เราไม่มีความลับต่อกันใช่ปะฉันขอถามก่อน
ทำไม
เนี่ย
ทำไม
เนี่ยมันต้องคุยอะไรกันตอนที่เราไม่อยู่เพราะว่า
ทำไม
คือ
เห็นพูดแปลก
คือตอนที่พี่น็อตไปพูดอ่ะฉันก็รู้ฉันก็รู้สึกผิดเลย ฉันรู้สึกผิดแบบ
อะไร
ถ้าถามก่อนว่าเราไม่มีความลับต่อกันใช่ไหม
อืม
ฉันขอสารภาพตรงนี้นะคือฉันฉันมีคนอื่น
ใคร
ฉันมีคนอื่น
ใคร
เอาก่อนวะ
ไม่ได้พูด เธอไม่รู้จักหรอกว่าใครคือฉันฉันมีคนอื่น
มึงเอาเวลาไหนไปมีอยู่กับมึงทุกวันอะ
มันมี
อื
มันมีเวลาอยู่
เมื่อ
อืม แต่อันนี้คือสารคือพูดตรงนี้คือแบบไม่อยากคือพอมันเก็บไปนานๆแต่ว่า ฉันอาจฉันเลิกคุยไปแล้วเว้ยฉันเคยมีคนอื่น อยู่ เพิ่งเลิกไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
ก็ตามมึงโกหกมาก
นี่พูดจริงๆอ่ะลองดูดูหน้าดิไม่ได้ยิ้มเลยนะเอาจริงนะอันนี้คือพูดแบบจริงจังเลยนี่พูดจริงจังเลยคือไม่อยากให้รู้แต่ว่าฉันคุยฉันคุยกับเขามา มาได้เป็นเดือน
มึงคุยทางไหนมึงต้องบอกกูได้ถ้ามึงคุยมึงมึงคุยทางไหนมึงต้องบอกกูได้
แอป
พอแล้วจับโกพอพอมึงอยากคิดว่ามึงจะโกหกกูได้มึงต้องตอบกูได้ว่ามึงคุยแอปไหน คนอย่างมึงอะโกหกกูไม่ได้หรอก
มันมีมันมีช่องทางเบราว์เซอร์ช่องทางหนึ่งที่เธอไม่รู้อ่ะมันมันเป็นช่องทางที่เป็นแชทแบบสาธารณะเว้ย
โอ้ยเอาเวลาไหนไปคุย
ก็เวลาทำงานไหน
เวลาทำงานกูนั่งอยู่หลังมึงเอาเวลาไหนไปคุย
มึงไม่ได้ดูกูตลอดเวลา
ฮะ
แต่ว่าเธอแต่ว่าฉันจะบอกเธอก่อนว่าเนี่ย คือฉันไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากรู้สึกผิดคือฉันนั่งคุยอยู่ที่น็อตอ่ะ
อืม
ตอนนี้เธอไปซื้อของอ่ะ อันนี้จริงๆอ่ะ
อืม
ใช่คือ
แล้ว แล้วเลิกคุยยังอ่ะ
ถ้าเธอ เพิ่งเลิกคุยเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่ว่าคุยมา ได้ช่วงช่วง ช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
คุยทำไม
คุยแต่ไม่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรกันใช่ป่ะ
ก็ก็ก็คุยกับผิดแล้วไหมอ่ะ
ก็คุยไม่ได้มีอะไรกันก็
คุยทำไม
ก็คือเหมือนคุย ในช่วง
แต่ไม่ใช่แม่เก่าใช่ไหม
ไม่ใช่เมเก่าไม่ใช่
อืมแล้วมึงคุยมึงไปคุยจากไหน ไปเจอไปเจอได้ไง
มันเป็นเบราว์เซอร์มันไม่ใช่ผ่านแอปเลยมันเป็นเบราว์เซอร์เหมือนเป็นเหมือนเว็บฟรีหรืออะไรอย่าง
ชื่อเว็บ
ชื่อเว็บว่าซอย ซอยสี่
พิมพ์ดิ
ไม่อ๋อคืออะไร
พิมพ์ดิ ชื่อเว็บว่าอะไรนะ
คุยกันเป็นอยู่
อืม
อ๋ออ๋อคือเคยเล่น
ไม่บอกตรงนี้เฉยๆตอนนี้เลิกเลิกไปแล้ว
จริง
ไม่แล้วเราคุยแล้วรู้สึกอะไรไหมล่ะมันมันดีไหมอะ
ไม่รู้ว่ามันเป็น
แล้วเคยพูดว่าอะไรแล้วเคยพูดกับเธอว่าอะไร
ตัว
เรื่องเนี้ย คือกูบอกว่ากูเคยบอกมึงว่าถ้ามึงโกหกอะไรอ่ะกูก็รับได้ใช่ไหม แต่ถ้าเรื่องผู้หญิงอ่ะกูไม่เอากูไม่ทนกูพูดกับมึงแล้วแล้วมึงอ่ะกูจับได้กี่รอบแล้ว
อันนี้คือสารภาพเองก็ไม่ได้ด้วยเหรอ
ฮะ สารภาพเองก็ได้
ไม่ก็คือสารคือเราคือคุยมาแค่เดือนเดียวก็ไม่ได้ด้วย เพราะ
ฮะ
ไอเชี่ย คือคุยคือฉันคุยเล่นๆอ่ะคือแค่คุยตอนที่ช่วงที่เธอไปไปเที่ยว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สมจริง
ผมจริงป่ะ กูเจ็บไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมถึงทำไมทำไม
ผมไปเตรียมกันมาแล้ว
โอ้ยเย้ยสัตว์เอ้ย
ใจหายเลย
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
คือ
เฮ้ยจริงเหรอ
กูโดน
มึงบอกว่ามึง เล่นจริง กูบอกว่าแค่เอาแค่เกือบจะเล่น
ก็มาเอาก็มันเดี๋ยวไม่เชื่อไงเนี่ย
หัวจะฟาดพื้น
จับใจดิ
เมื่อกี้
ไม่ คำนวณไปแล้วคำนวณแรงแล้ว
ไม่จับใจดิ
ดูใจพี่ <laughs> พี่อุ้ยจับไม่ทัน
ไม่กำลังมองอยู่ว่าจะเข้า
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามา
แม่งโดนตลบหลัง
ได้ได้ได้หลายคน นี่ได้
แม่งตลบหลัง
นี่ไม่มีอาการเลย
ตลบหลังตลบหลังอีกรอบหนึ่ง
ไอ้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยพี่เนว
เฮ้ย
หนูลุกไม่ทันไงหนูเลยเฮ้ย
เป็นไงล่ะโดนตลบหลังเป็นไงอ่ะวงการนี้แม่งอยู่ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์วงการนี้อยู่ไม่ได้ละโดนตลบหลังที
อุ้ยใจหายใจหายเลย
เจ็บปะ เลือดออกปะ
อุ้ยใจหายแล้ว
ลงทุนมาก
แผลดี
น่าจะเจ็บนะเจ็บไหมน่ะ
เจ็บหัวหัวจะฟาดพื้นเลยไม่ใช่อะไรหรอ ไม่แกล้งไอ้เมย์มันแกล้งไม่ได้หรอกเพราะมันมันเข้าได้กับผมได้ทุกอย่างเลยพวกแอปพวกอะไรอ่ะมันมันรู้มันรู้ยันเบราว์เซอร์
ไม่ คือคือเอาจริงมากถึงมันถึงมันไม่เตรียมมาดูหน้ามันอ่ะก็รู้ว่ามันโกหกเพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันจะไม่บอกอยู่แล้ว
สั่นเลยอะสั่นเลยอะ
อะไรนะ
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้กูแกล้งยันอ่ะเขาจับกูทันไม่ไม่ขนาดนี้หรอก
แต่ดีที่ยันเบานะนี่มีขวดแก้วเนี่ย
เออ
ไม่เราต้องไปดูว่าใครลุกเร็ว
เอาเบียร์ไหน
ใครลุกเร็วที่สุดไอ้เฟื่องอยู่ไกลๆไอ้เฟื่องยังไม่ทันเลยอะ
เบียร์ไหน
โอเค โอเคละ ได้ละแล้วได้ react ละได้ได้ react
โอเค จบคลิปดีกว่าเป็นแรงมาเลย นี่ขึ้นรถมาเลย
เฮ้ยไม่มึงลงทุนขนาดนี้แล้วเหรอ
โดนไปไงจะได้คลิปเหนือไปไงโดนตลบหลังไปไงเขาไปดีลกันโดนตลบหลัง
อ่ะเปิดก่อน
ตลบหลังไปไงเฮ้ย
เฮ้ยมัน
หนูยังเหวออยู่เลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเหม่อไหม
เหวอหนูกำลังงงอยู่อะไรวะเบลเซอร์ซอยสี่ แล้วอยู่ดีก็ไปนู่นแล้วอะ หนูก็เอาเฮ้ยพี่เน นี่นิ่งมาก
ไม่แล้วอะ
เมื่อกี้ตกใจมากเลยครับ
แล้วพี่อะ
อ่า
เมื่อกี้มันไวมากเลย
ไปอะพี่มาบอกไอ้
ผมก็ทำอะไรไม่ถูกผมก็นั่งดูอย่างเงี้ย
ว่าแบบเราจะแกล้งกันอุ้ย
ใช่
แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ใจผมมาลุกไปช่วยแล้วจริงๆอ่ะเมื่อกี้
อ่า
คือหนูลุกไม่ทันจริงๆ
แต่ถอดตามไม่ไหว
ใช่แต่เมื่อกี้ผมอ่ะ
เมื่อกี้ คือพี่เดียวไปนู่นแล้วหนูแบบ
กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อ
อืม
พี่พี่พี่ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะถีบ
กลมเล็กหรือกลมใหญ่ โซดากี่ขวด
ใช่เหรอ
น้ำแข็งสักยี่สิบบาทเนี่ยแหละใช่เมื่อกี้ผมคิดอย่างนี้นะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถีบพี่พี่มันบอกว่าให้ต่อยจริงเลย
อืม
แล้วพี่ยังไม่ได้ตอบมันเลยแล้วมันก็
คือหนูไม่เข้าใจให้มันพูดมันบอกแกล้งอะไรคือมันพูดไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอเคโอเคพี่ประมาณนั้นแหละ
เออ
แต่ไม่เจ็บมากใช่
ได้
โดนตลบหลังครับตลบโดนตลบหลังครับ
ไหมไม่เจ็บมากใช่ไหม เออ
จบ
เราเป็นนักแสดงเราต้องอดทนนะ
โอเค